สวัสดีค่ะ พวกเราฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนอนุบาลลำละลาย วันนี้เรามาติดตามการรับทุนกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะเป็นกลุ่มของดุริยางค์นั่นเองค่ะ รู้สึกยังไงกับการได้ทุนคะ
รู้สึกดีใจครับ ทุนครั้งนี้ผมจะเอาไปซื้อรองเท้าครับ ครับ ครั้งนี้ผมจะเอาไปซื้อกระเป๋าครับ เอาไปซื้อเครื่องเขียนครับ ผมรู้สึกดีใจครับ ผมจะเอาไปซื้อรองเท้าครับ
จะเอาทุนนี้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ
ดีใจที่ได้รับทุนเพราะจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้รับทุนจะเอาไปซื้อกระเป๋า รู้สึกดีใจค่ะ เงินที่ได้หนูจะไปซื้ออุปกรณ์การเรียน รู้สึกดีใจที่ได้ทุนค่ะจะเอาไปซื้อเสื้อกีฬา รู้สึกดีใจที่ได้รับทุนเพราะหนูจะเอาไปซื้อรองเท้าค่ะ รู้สึกดีใจที่ได้รับทุนหนูจะเอาไปซื้อเครื่อง ทางด้านนี้เป็นฝั่งของกลุ่มนาฏศิลป์ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ล็อกไว้ล็อกจุดไว้ห้ามสั่นห้าม
หนึ่งสองสามสี่สองสี่สามสี่ยี่สิบสองยี่สิบสามเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ให้สุด ถอยมา ปิดให้สุดปิดให้สุด นั่งให้พร้อมกัน อ่าได้เลย ให้มา
ดัดแล้วดัดอีกไม่ได้ ถ้าเป็นหนูนะ
อย่าทำสั่นสิลูกแขนตึงไว้ ทีมา
อ่าต้มกิน
โอ้โหสุดยอด
อ่ามานั่งเสร็จแล้วมานั่งอาจจะ
ออกเลยอ่ะ
ใจค่ะและจะเอาไปซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้าค่ะ ดีใจค่ะจะซื้อเครื่องสำอางค่ะ ดีใจครับ ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนครับ ดีใจครับผมจะไปซื้อจุงกระเบน ดีใจค่ะจะเอาไปซื้อเครื่องสำอางแต่งหน้า ดีใจค่ะจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ ซื้อ อุปกรณ์การเรียนครับ เครื่องสำอาง ดีใจครับผมจะเอาไปซื้อเครื่องแต่งหน้าและ ค่ะจะเอาไปซื้อเครื่องประดับ
เรามาดูกันว่าเงินทุนที่ได้เราจะนำไปทำอะไรกันบ้างนะคะ เอาเงินทุนไปทำอะไรคะ
หนูจะเอาไปซื้อเกมกับเสื้อผ้ากับรองเท้าค่ะ
เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็ชุดนักเรียนครับ
จะเอาไปซื้อชุดนักเรียนครับ
จะไปซื้อชุดนักเรียนกับเกง
จะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนครับ เอาไปซื้ออุปกรณ์ครับ
ไปซื้อพละครับ
ไปซื้อเสื้อผ้าครับ หนังสือครับซื้อรองเท้าลูกเสือครับจะไป
เอาไปซื้อกระเป๋าค่ะ ไปซื้อ หนังสือครับ ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ
เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ
หนูจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนกับเสื้อผ้าไปซื้อเสื้อค่ะ
ผมจะเอาไปซื้อ อุปกรณ์การเรียนครับ
ผมจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนครับ
ผมจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนกับรองเท้าครับ
ไปซื้อหนังสือเรียนค่ะ
หนูจะเอาไปซื้อรองเท้านักเรียนค่ะ
หนูจะซื้อกระเป๋าครับ ผมจะซื้อรองเท้าครับผมจะซื้อกระเป๋า
ผมจะซื้อเสื้อผ้านักเรียนครับ เอาไปซื้ออุปกรณ์กีฬาครับเอาไปซื้อรองเท้าลูกเสือครับซื้อรองเท้าลูกเสือครับตอนนี้มีแค่คู่เดียวครับ
การเรียนครับ
ซื้ออุปกรณ์การเรียนครับ ซื้ออุปกรณ์การเรียนและเครื่องแต่งกายครับ
ซื้อรองเท้าลูกเสือครับ ซื้อชุดนักเรียนค่ะ ซื้อชุดนักเรียนค่ะ
ซื้อกระเป๋า อุปกรณ์การเรียนค่ะ ซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ หนังสือเรียนค่ะ ผมจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ เอาไปซื้อรองเท้าค่ะ เอาไปซื้อกระเป๋าค่ะ เอาไปซื้อชุดนักเรียนค่ะ
จะไปซื้อรองเท้านักเรียน
เอาไปซื้อชุดเนตรนารีค่ะ เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียน ซื้อเสื้อผ้าตอนขึ้นมหนึ่งครับ ซื้อเสื้อผ้า
อุปกรณ์การเรียนครับ เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็รองเท้าครับ เอาไปซื้อกระเป๋าครับ ซื้อเสื้อผ้าครับ ซื้อรองเท้าครับ ซื้อกระเป๋าครับ
จะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนครับ
อุปกรณ์การเรียน จะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ อุปกรณ์การเรียนครับ
ซื้อชุดนักเรียนค่ะ ซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ
ซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ ซื้อกระโปรงนักเรียนค่ะ
ซื้อหนังสือครับ
ซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ
ซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ ซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ
ซื้อรองเท้าค่ะ เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็ชุดนักเรียนค่ะ
ทุนทั้งหมดที่พวกเราได้รับ พวกเราจะนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ